ทุกคนได้อีกแล้ว ปลาอีหยัง ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนใหญ่จ้า เอานี่ เอามาใส่ ได้ปลาตะเพียนเด้อจ้าพี่น้อง ปลาตะเพียนใหญ่จ้า เอาใส่ลงไป โอ้ย เพียพี่น้อง ปลาในหนองในสานี่ละจ้า นั่นดิตัวหนึ่ง เจ้าสะดุ้งทับมันลงไปอยู่นั่น นั่น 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 ยกขึ้น มันอยู่ใต้สะดุ้งแหม มันเหย้าแหม นั่น พ่อใหญ่เดช ปลาท้องขาวปนเลินบักใหญ่บางหัน นั่น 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 ลอยองลงอยู่นั่น นั่น นั่น เอาตักเบิ่งแหม เอาแนวตักแหมนี่ เห็นบ่นั่น หงายท้องปังด่างอยู่นั่น บ่ คือบ่ตักเอาปลาตอง มันเหย้าเด็กน้อยเล่นน้ำเล่นแหม
ใบยูคา
บ่ เอาพาดขึ้นเอง ไล่มา ไล่ในเหอะ นั่นแหละออกมา ยก พ่อใหญ่เดช ยามเขาไล่เจ้าก็ยก บ่ถืก